1.2 premium luxury CVT ปี24คันนี้ค่ะ รถเป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับคันนี้ค่ะ ภาษีค้างไว้มีด้วยค่าขนย้าย ขอไปคันนี้มีค่าใช้ต้นและค่าใช้จ่ายในบริการมีด้วยนะเสนอราคาได้เลยเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่รับคะ
เท่าไหร่รับนะคะคุณลูกค้าคะ
ใช่แล้วค่ะ
380,000 บาท
รับไหมลูกค้าราคานี้
380,000 บาทราคานี้รับได้ยืนยันราคามาได้
รับได้ยกมือค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ38ออนไลน์มาแล้วขายให้เลยนะคะซื้อต่อไปต่อกันได้3 8 2 8 4 8 8 8 3 8 8ราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อกันได้ก็0ราคาไปแล้วก็3 9มาแล้วก็2ราคาไปแล้วก็3 9 2 9 4 3 9 4 9 6 9 8 3 9 8ราคาไปแล้วก็4 3ไปต่อกันได้มากกว่าดิฉันได้ก็2 4 0 0 6 8 8ราคาไปแล้วก็1ราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อกันได้ก็4 1 2,000ราคาไปแล้วก็4 1 2 4 4 1 4ซื้อต่อไปต่อกันได้6,000ราคาไปแล้วก็4 1 1 8ไปต่อได้เลยก็4 1 8 2 0 2 2ราคาไปแล้วก็4 3 2 2,000มากกว่าดิฉันได้ก็4 2 4ราคาไปแล้วก็6,000ไปต่อกันได้ก็4 3 1 8 8 3 0ราคาไปแล้วก็4 3 0 3 2 4 1 2 3 4 4 1 4ซื้อต่อไปต่อกันได้ก็4 3 1 4 0 6,000ราคาไปแล้วก็4 3 6ที่ลานก็4 6 8 8ที่ลานราคาไปแล้วก็48ที่ลานราคาไปแล้วก็48 48 48นับเตะ 48นับ2
นับหนึ่ง
40ออนไลน์ราคาไปแล้วก็4 4 4 4 48นับเตะ 48นับ2 410 บาทออนไลน์อีกสมัย 2,000ราคาไปแล้วก็442ราคาไปแล้วก็4
นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน
3 2นับเตะ48 2นับ2 4ออนไลน์ราคาไป48
นับหนึ่ง อะไร
4 4 8 4 นับเตะ 48 4นับ2 4 6,000ราคาเป็นไหมคะ6,000 ราคาไปแล้วก็4
นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน
6,000 4 8นับเตะ 48นับ2 446,000 บาทลานประมูลค่ะ
หนึ่ง นับสอง
นับ8ออนไลน์48 50 52 54แล้วก็4
เปลี่ยนเปลี่ยน
54 ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วก็4
เปลี่ยน
6,000 4 8 4 นับเตะ 4 นับ2 456,000 บาทด้านนี้นะคะ458,000ออนไลน์ราคาเป็นแล้วก็458ไปต่อกันได้458ราคาเป็นแล้วก็458
หนึ่ง นับสอง
458 4นับเตะ 4นับ2 458,000 บาทออนไลน์นับ 60ราคาเป็นแล้วก็460,000
นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน
460,000 4นับเตะ 4นับ2 460,000 บาท
นับหนึ่งนับสอง
นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 460,000 บาทที่ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข 8059 8059 8059 ประมูลได้ไป 460,000 บาทขอบคุณลูกค้าหน้าร้านค่ะลูกค้า 8059 นะ